เอาละครับ Over Top Up กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ ea Sport FC 24 ลดสูงสุดถึง 20% มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด 5% ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมก็มาอัปเดตวันนี้นะครับ วันนี้วันตรงกับวันจันทร์นะ วันเสาร์ผมไม่ได้มา stream เพราะผมเห็นอาร์เซนอลเตะ ก็ให้คนดูไปดูบอล แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยผมติดซ้อมไอดอลลีกแล้วไปต่องานลิเวอร์พูลแมนยูแดงเดือดก็เลยแบบไม่ได้ stream 2 วันนะ ปกติผมจะไม่ค่อยหยุดติดกัน 2 วันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถ้ามันเป็นเรื่องบอลจริงๆอ่ะผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยไปดูบอลนะครับ อย่างน้อยทุกคนก็มีอะไรดูอยู่แล้ว ไม่ต้องง้อผมใช่ไหมล่ะ อ่ะแต่ทีนี้วันนี้ก็จะมาอัปเดตย้อนให้นะครับ เดี๋ยวมีตัวชุดมินิอะไรมาบ้างเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มันอัปเดตอะไรบ้างก็แล้วกันนะ อ่ะ มาดูกันก่อนนะครับ วันนี้นักเตะที่มามีหรือเปล่าครับ ไอ้นักเตะธรรมดาไม่น่ามานะ เพราะว่า มันเมื่อวันก่อนเนี่ยไอคอนมันเป็นโรนัลดินโญ่มาด้วยนะ เมื่อวานเลยนะครับ ถามว่าน่าทำไหม เดี๋ยวผมพูดข้ามๆให้ก็แล้วกันนะครับ คือ วันก่อนมีเอสเซียงตัว โกลาโซมาด้วย เอสเซียงเนี่ยราคา 800,000 ครับ stat ดี stat ดี เท้าดี work rate ดีสำหรับคนที่ชอบกลางรับที่ชอบวิ่งผ่านอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่เรียกกลางรับแล้วครับ คนที่ชอบเล่นกลาง2แล้ววิ่งเยอะทั้งคู่เนี่ยเอสเซียงก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่า work rate ดีเท้าใช้ได้ พลัง stat เนี่ยดีเลยในเรื่องของการยิง เติมมายิงได้แน่นอน วิ่งเร็ว อึดแข็ง play style มี power shot ไว้ส่องไกล คือภาคเนี้ย ถ้าต่อให้พลังยิงดีแต่กดยิงธรรมดาไม่ไซก้อยไม่อะไร ไม่ได้มี play style ไซก้อยเห็นไหม มันเข้ายากนะครับ มันไม่ได้เข้าง่ายขนาดนั้น ตัวนี้มันเลยต้องมี power shot มาช่วยเนี่ย มันทำให้กองกลางเนี่ยส่องไกลได้อินจริงๆ ก็ไปลองดู แล้วผมก็ชอบที่มีและคูณด้วย มีจ่ายบอลด้วย อึดด้วย ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอน ก็ถ้าชอบวิ่งเยอะ ถามว่าเราทำเลยไหมพี่ ดูเวลาครับ ตัวไอคอนพวกนี้ผมไม่บอกใครให้รีบสักคนเดียวเลย เพราะว่ามันมีเวลาทำนานครับ ทุกคนจะไปรีบร้อนก็ขอให้ค่อยๆหยอดดีกว่า ถ้ากลางตัวเองมันพอเล่นได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องรีบทำครับ ผมจะเตือนตลอดเลยนะ เพราะว่า เกมนี้มันเป็นเกมบริหารทรัพยากรเหมือนกันบางคนบอกอ้าวพี่ถ้างั้นทำก่อนเล่นก่อนอ่ะถ้าทุกคนใช้ทฤษฎีนั้นก็ทำเลย แต่สำหรับผมอ่ะผมสนุกแบบค่อยๆเสพผมไม่รีบร้อนเนี่ยนึกออกปะ ก็ถ้าตัวมันล้นจริงๆมันไม่รู้จะย่อยอะไรแล้วตัวนี้เราชอบอยู่แล้วค่อยมาย่อยครับ นะเช่นกันโรนัลดินโญ่เนี่ยราคาซื้อในล้านกว่าแต่ราคาย่อย2ล้านกว่าแต่คือเหมือนกันครับมันมีเวลา2เดือน2เดือนเนี่ยมันทะลุ Team of the Season อยู่แล้วถึงเวลานั้นจะยังใช้ตัวพวกนี้หรือเปล่าผมตอบไม่ได้ผมเลยบอกว่าก็ไม่ต้องรีบย่อยนะครับเตือนแล้วนะครับก็ไม่ต้องรีบย่อย เวลาตัวอะไรมันเพิ่งมาเนี่ยไม่ใช่แบบโอ้โหรีบย่อยรีบย่อยนะครับ แต่ถ้าคือเงินเยอะ <laughs> อยากทำก่อนเล่นก่อนอันนี้ไม่ต้องสนใจผมนะครับผมก็แนะนำเผื่อคนที่เขามีทรัพยากรน้อยมีงบน้อยด้วยนะครับอ่ะ วันนี้วันจันทร์ปกติแล้วมันจะมี loop มานะครับมันจะมี loop มา เราก็มาดูซิ โอ้โห83 player pick แต่มีให้ทำแค่5ครั้งครับ อ้าว ก็เดี๋ยวต้องทำซะหน่อยฮะแล้วก็ผมทำ87คูณ7ผมเปิดเล่นในไลฟ์ไปแล้ว rate ดีเลยผมเปิดได้วิดิชมาด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะอีกอันหนึ่งเป็น80 player pick ก็คือทำได้ไม่จำกัดนะครับก็เดี๋ยวจะต้องมาจัดกันครับเพราะว่าแพ็คพวกนี้มันล้วนเป็นแพ็คคุ้มทั้งสิ้นเลย นะก็87 84คูณ7เดี๋ยวผมไปทำนอกเวลาแล้วกันแต่ว่า อันเนี้ยมันทำได้ไม่กี่แพ็คเองครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ครับ83 player pick ได้แค่5แพ็ค rate ใช้นักเตะ rare 2 non rare ที่เหลือ ก็ถือว่าไม่ตึงมากครับทำไม่ยากทำไม่ยากแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูชุดมินินะครับชุดมินิมาเมื่อวาน ก็เดี๋ยวพาไปดูครับ ถ้าเผื่อมันใช้ rate แค่เนี้ยก็ ถ้าใครไม่ไป quick sell นักเตะจนหมด ผมว่าก็น่าจะหวานๆอยู่ใช่ไหมครับ ทำเลยนะครับทำเลยเนี่ยผมเอาตัวขายไม่ได้มาย่อยตัวพวกนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วถูกไหม นะก็ทำซะ ยังไงก็คุ้มอ่ะผมว่า ยังไงก็คุ้มนะ คือผมชอบ promo นี้ตรงที่ว่ามันมีไอคอนให้ผมเล่นเยอะ นะผมก็เลยจัดไอคอนเกือบ full team แล้วมีแต่ตัวที่ผมอินทั้งนั้นเลยนะโอเคเราอาจจะเก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่ว่า ก็เยี่ยมเลยนะ promo นี้เดี๋ยวแพ็คพวกนี้เดี๋ยวผมไอ้นักเตะพวกนี้เดี๋ยวผมก็เอาไปย่อย ไอ้เนี่ย ไอ้84คูณ7นะครับตัวซ้ำผมก็มีที่ลงอยู่ เดี๋ยวทำ83 player pick เล่นขำๆสักซองหนึ่งเดี๋ยวไปดูนักเตะที่มาเมื่อวานกันคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะผมลืมไป นะผมจะชอบติดจากไลฟ์ไงผมอัดจากไลฟ์ใช่ไหม คือบางทีผมก็จะทำเพลินๆนะครับ ทำเพลินๆ โอ้ ขายไม่ได้นี่ตัว rare ผมหมดแล้ว เพราะว่าบางทีผมไลฟ์ผมก็จะคุยกับคนดูเรื่อยเปื่อยนะ ถ้า82เก็บได้ครับถ้า82เก็บได้ ย่อยถึง81ก็พอ82บางทีมันใช้ทำไหมนี่ไง มาคุย match up เอยบางทีมันใช้ถัว rate ของSBC ที่ใช้ rate ไม่เกิน83ด้วยนะครับมันก็จะใช้82 81เยอะ นะ เดี๋ยวคุณน้ำจัดให้50แพ็คใช่ไหมโอเค50แพ็คเดี๋ยวค่อยไปดูกันในไลฟ์นะครับ ในคลิปเนี่ยก็เป็นคลิปสั้นเนอะใครอยากดู50แพ็คคุณน้ำก็รอดูในไลฟ์แล้วกันแต่ว่า คลิปที่ผมลงให้ผม เดี๋ยวผมพาไปวิเคราะห์นักเตะที่มาใหม่ย้อนหลังหน่อยมันจะยาวนะครับ83ดีสุด86แต่ก็โอเคนะ โอเคอยู่ดีจำได้ไหมผมย่อยนักเตะ rate กากๆเลยเนี่ยแล้วผมเปิดได้86เนี่ยผมเอามาใช้ได้ครับตัว86นี่ก็ไม่ใช่ถูกใช่ไหม ราคาก็ 8-9 พันแล้ว นะก็ดีกว่าเอานักเตะไปบูดในขับนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยนะ เทคนิคการทำ SBC วันเนี้ย คือทุกคนดูนี่ มันมีเวลาถึง3วันทำได้วันละ5ซอง ไม่ต้องทำ80 player pick ก็ได้ถ้าใครงบน้อยทำแต่นี้พอ ทำอันเนี้ยวันละ5ซองเป็นเวลา3วันเนี่ย ก็น่าจะได้ลุ้นการ์ดสีแล้วก็ rate สูงแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปเสียทำ80 player pick ก็ได้ถ้าแบบพอมีตัวไม่เยอะมากอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมไปเปิดฟุตบินก่อน เพื่อที่เราจะได้ดูนักเตะย้อนหลังกันซะหน่อยแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์นะครับเพราะว่า มันมีนักเตะใหม่เยอะนะทุกคนในช่วงเวลาที่ผมไม่ได้มา วันก่อนนะครับ มันมีนักเตะใหม่เนี่ยเป็น ไอคอนด้วย นะครับ แล้วก็มีฮีโร่ด้วยเนี่ยครับ นี่ อันนี้คือผู้เล่นที่มาใหม่แล้วผมไม่ได้วิเคราะห์ให้ฟังนะ ก็จะมีล็อบบี้คีนเห็นไหมมีเอสเซียงมาวันก่อนแล้วก็ มี เดไซยี่มีลีนิเกอร์วิดิชนะครับวิดิชเด็กมาเนี่ยทำให้วิดิชตัวเนี้ย ราคาล่วงลงมาเหลือ 600,000 เลยนะจากแบบตัวละ 8-9 แสนนะเพราะว่า ก็ถ้าคนเล่นเกมนี้แล้วแบบไม่ได้เป็นสายใส่สุดทั้งหมดอ่ะจะเข้าใจนะว่าเฮ้ย status ต่างกัน2เนี่ยมันพอได้ มันโอเค นะถ้าใครแบบอาจจะเป็นมือใหม่เกมนี้อยู่แล้วค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยก็2เขาก็จะเอาใช่ไหมแต่อย่างผมเนี่ยผมรู้ว่าเอ้ยไม่เป็นไร status ต่างนิดหน่อย ดู วิดิตนะครับลินิเกอร์เดซยี่แล้วก็ล็อบบี้คีน เอเซียงนะครับเดี๋ยววิเคราะห์เคมีให้ก็แล้วกันครับ วิดิตนี่ราคาถูกนะราคาแค่ 50,000 เองก็ราคาตัวย่อยนั่นแหละมันเล่นได้ คือหลายๆตัวมันก็ราคาตัวย่อยหมดแล้วเพราะว่าเกมนี้ผมบอกแล้วว่าด้วยภาคเนี้ย แก๊ปราคาตัวดีมันจะแพงไปเลยแล้วก็ถ้าตัวถูกมันก็จะถูกไปเลยครับถามว่าเล่นได้ไหมเอาง่ายๆทุกคนเล่นฟันไดวิ่ง78ส่วนสูงประมาณนี้มี playstyle aerial อันเดียวอันนี้เนี่ย AI ฟันไดอาจจะดีกว่าหน่อยอะแต่ว่า ทดแทนได้ วิ่งเร็วกว่า5 status ดีใส่ Shadow เข้าไปนี่ ลงล็อกเป๊ะ นะลงล็อกเป๊ะแต่ผมก็ไม่เข้าใจจุดโทษ99มาไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ในไลฟ์นี่แหละนะครับผมชอบละ ผมกดเสียบบ่อย บางคนอาจจะเล่นบอลมีศิลปะหน่อยไม่ได้เสียบมากแต่ผมเล่นกองหลังชอบเสียบจัดเลย แพ้ก็แพ้โดนแดงก็โดนแดงนะผมเล่นมันมากๆแล้ววิดิตมีเสียบทองผสมกันกับเอเรียลโอเคเลยนะครับ แกรี่ลินิเกอร์ตัวนี้น่าสงสารสุดๆคือ วันที่ผมไม่ได้มาไลฟ์แล้วผมเปิดฟุตบินดูเนี่ย เขาเข้ามาปุ๊บราคาเขาเป็นราคาตัวย่อยทันทีเลยคือแย่มากครับ แบบเท้า5 skill 4เป็นระดับนักเตะระดับตำนาน work rate high low play style มีทั้งไซก้อยทั้ง power shot แต่ราคาย่อยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยคือแบบ คือรู้เลยว่าคนมันไม่ชอบอะครับแล้วก็ AI ก็ค่อนข้างที่จะแย่นะครับเนี่ย stat แบบนี้ใส่ฮอกลองเล่นดูก็ได้ใครแบบสงสารแกนะ คือมันกลางๆไงส่วนสูงมันก็ไม่สูงมากไม่เตี้ยมากแล้วก็เลี้ยงก็ดันไม่ดีอีกใช่ไหมครับ เลี้ยงไม่ดีวิ่งก็สุดกว่านี้ได้ใช่ไหมจ่ายไม่ดี แต่จริงๆแล้วน่าเห็นใจนะคนในยุคของแกรี่ลินิเกอร์คือแบบ โอ้โห นี่ ถามว่าเดอร์ไซยี่เนี่ยกับเบอร์วิดิตตัวท็อปเนี่ย ผมเชียร์เดอร์ไซยี่ตัวนี้มากกว่าหน่อยๆเพราะว่าคุณดูคุ้มราคาแล้วก็ ลิงก์ง่ายเพราะเป็นฝรั่งเศส อีกอย่างหนึ่ง play style ก็ถือว่าเล่นบอลพื้นดีกว่า หมายถึงดักพื้นดีกว่าทั้งมีทั้งเรื่องของการบล็อกทั้งมีเรื่องของการ tackle แบบ standing จากไอ้ anticipate หรือแม็กแลคคูนเนี่ยแต่วิดิตมันจะมงดีกว่าอยู่แล้วนะครับอย่าไปเทียบเรื่องมงอันนี้คือเดซยี่ก็เท้าดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ shadow ผมว่าเร็วจัดเลยแล้ววิ่งไม่แหว่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดซยี่ตัวนี้เก่งนะครับเก่งเอาง่ายๆเอาไปคู่กับวิดิตได้นะครับ แล้วมาดูล็อบบี้คีนอีกคนนึงครับโอ้โหราคาตัวย่อยมาอีกแล้ว เท้า5 skill 4ก็ย่อมเล่นได้อยู่แล้วครับใส่เหมือนกันใส่ฮอก ล็อบบี้คีนตัวจะนิ่มหน่อยจ่ายไม่ดี นะ ใส่ฮอกก็โอเคอ่ะยิงคมแล้วแต่ play style อาจจะไม่มียิงเลยคนก็อาจจะ อยากได้ play style วิ่งอยากจะได้ play style ยิงมากกว่าผมก็เข้าใจได้ครับ แต่ผมว่าเล่นได้นะอย่าไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับ แล้วบิคินตัวนี้ข้ามเลยนะครับ ข้ามเลย stat ลดลงมาเห็นไหมราคาเสี่ยงไหมครับเดี๋ยวดูโรนัลดินโญ่ให้ด้วย โอ้ไม่มีอยู่ใน list เลยคนไม่ค่อยฮิตมากอ่ะเอาง่ายๆผมอธิบายไปหมดแล้วเนาะโรนัลดินโญ่ เอสเซียงผมว่าถ้าถามว่าถ้าคนมีตัว Team of the Year อยู่แล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนไหมผมก็ว่าไม่ต้อง เว้นแต่ว่าเป็นคนชอบเติมไปยิงคือไอ Team of the Year เนี่ยมันรับอย่างเดียวมันโอเคแล้วนะครับ แต่เอเซียงตัวนี้มันสอดไปยิงได้ไงด้วย play style ยิงไกลด้วย stat ยิงที่มันโห ล้นหลามอะแต่เรื่องรับเรื่องอะไรยังใช้ตัวเยียแทนได้ครับ นะใช้ตัวเยียแทนได้เห็นไหมราคาก็ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกมาก work rate เดียวกันเท้าเหมือนกันเลยนะครับแต่ ถ้าเป็นแฟนสิงห์ก็ น่าจัดตัวนี้อยู่ ใส่ shadow เอาเร็วไปเลยเพราะว่า strength แกเยอะแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเอาสุดนะย้ำว่าถ้าจะเอาสุด สมอก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่ถ้าคุณอยากให้เอสเซียงมันถึกควายทุยจริงๆอ่ะ คุณลองใส่สมอดูแล้วก็ดู strength 98เห็นไหม ตันคนน่าจะหน้าหงายอยู่นะผมว่า ตันคนน่าจะหน้าหงายอยู่ strength ขนาดนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปอ่านเบนซ์คุณดูในไลฟ์ก่อนก็ ใครที่ติดตามก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม